ชีด้า <laughs> อะไรเด้อ ชีด้าอีกแล้ว ชีด้า ชีด้าจะเอาอะไร หืม เนี่ยแม่ไม่ได้เก็บที่เช็ดฉี่เธอเลย เดี๋ยวอะไร ชีด้านั่งลง นั่งลงเอา เออ ชีด้านั่งลง อืม ชีด้านะชีด้านั่งลง ชีด้านั่งลง ชีด้านั่งลง ชีโด้จะเอาอะไรหรอหืมอ่ะชีด้า ชีด้าทำพี่โด้ทำไมอ่ะ หืมหืม จะกินข้าวกันเหรอ จะกินข้าวนะ จะกินข้าวเหรอ เอียงคอมีเอียงคอ ชีด้าทำอะไรโอ้ หืม ชีด้าทำอะไร หืม ชีด้าจะเอาอะไร ชีด้าจะเอาอะไร ชีด้าจะเอาอะไรลูก หืม มาหาพี่โดก่อนมาหาแม่ก่อนเร็ว <laughs> รักกัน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 ไปกินข้าวกัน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 กินข้าวกินข้าวกินข้าวโอ้สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับผมจะกินข้าวแล้วครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับผมจะกินข้าวแล้วครับ ผมจะกินข้าวแล้วครับโอ้เมินหน้าเมินหน้าไปโอเคกินข้าวกินข้าวบ๊ายบาย บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ ปิ้ง ตายปึ้ง <laughs>